ฝากขนมหวานสิบบาทไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ
นี่ขนมหวานครับร้านยัง
สิบบาทก็หวานก็มันได้นะจ๊ะพี่จ๋า
ร้านยังในตตครับมาแล้วมาแล้ว เอ๊ยยังขาดอีกคนนึงนะเนี่ย คู่กันไม่มาเลยครับเนี่ย
ไม่ได้มาค่ะ
มาแล้วมาเจอ
หวานเจี๊ยบหวานอย่างเดียวไม่ได้นะคะคุณพี่ต้องทั้งหวานทั้งมันค่ะ
นี่
จ้ะแล้วช่องก็สิบค่ะมาร้านหนูสิบบาททุกอย่าง
ลอดช่องลอดช่อง
ยกเว้นกะละมังกระถาดเพราะว่าซื้อมาแพง
เออ
ครบแล้วหนู รับอันที่สองขอบคุณนะคะ
มามา ร้านเจ๊ใฝ Channel ครับผมร้านดังจากตตนะทุกคน มามามาฝาก เอฟ ซี มา มากินลอดช่องลอดช่องเขียว
ขอบคุณพี่สองนะคะ
แล้วก็นี่สอง
ได้ค่ะ โอนได้สดได้ค่ะขอบพระคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีเจ๊ไฝด้วยนะครับสวัสดีด้วยนะครับผม
ฝากขนมหวานร้านเล็กๆสิบบาททุกอย่างนะคะ
นี
ไว้ในอ้อม่อกอ้อมใจด้วยนะคะที่นัทยาคนรุมนะคะสิบบาททุกอย่างทุกเมนู
ครับผม
รับรองว่าสิบบาท ก็หวานก็มันได้จ้า
มาขายวันไหนบ้างครับ
เสาร์อาทิตย์ค่ะ
เสาร์อาทิตย์นะครับทุกคน
จ้ะ ไฝจะมาแค่เสาร์อาทิตย์นะคะ
มาเจอกันได้
แม่ค้าชื่อไฝจ้า
ไฝ
น้องไฝ ไฝส่งชื่อ อันนี้เขาบอกว่าไฝจริงหรือไฝปลอมคุณพี่ลองแตะค่ะ
<laughs>
สะกิดได้แต่อย่าสะกิดแรงนะเดี๋ยวมันหลุด เห็นทุกคนช่องทางทำมาหากินเลยถ้าไฟเม็ดนี้หลุดอ่ะ
มาใหม่มาใหม่
ไม่ได้เลย จ้าสิบบาททุกอย่างที่ขายได้เพราะว่าหนูทำเองทุกอย่างเล่นเส้นกดเอง
อ๋อ
ลองชิมนะคะ สิบบาท ค่ะถ้าอร่อยให้บอกต่อแต่ถ้าไม่อร่อยเงียบๆไว้หนูมาไกลพี่
<laughs>
สิบบาทหนูมาไกล ใช่ไหมหนูใช้ลิงที่บ้านสอยมะพร้าวจริงๆอะหนูว่าจะมาแต่ไวแหละแต่ทีนี้กว่าจะสอยเสร็จไง
เลี้ยง
คุณพี่รับอะไรดีคะคิวต่อไป โอเคค่ะ
ใส่ถุงแบบนี้เลย
สิบบาททุกอย่างนะคะ
สิบบาทดู
สลิมสองปลากิมสองใช่ไหม
ปกติไฝ่จะขายอยู่ที่อำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรี
อืม
แต่วันนี้ มาลงนัทยาเสาร์อาทิตย์เฉพาะเสาร์อาทิตย์ค่ะ
เสาร์อาทิตย์
ยังไงก็ฝากช่องนะคะติดตามใครเล่น
นี่
Facebook TikTok YouTube เจ๊ไฝ่ Channel ค่ะ
นี่
เข้าไปดูคลิป
<laughs> ใช่ใช่
คลิปตลกตลกแต่แต่ในคลิปหนูอาจจะเป็นคนเรียบร้อย
ชิปฮาชิปฮา ได้
ไม่ไม่ได้พูดเยอะอย่างนี้ พี่บอกไม่น่าเชื่อ
มามาครับมามีมีมีถ้วยก็ดีครับใส่ถ้วยก็ได้ใส่ถุงก็ดี ลอดช่อง ใช่
ของคุณพี่นะคุณพี่สาม
สลิมสาม
ครบยังของคุณพี่ครบยัง ของคุณพี่สลิมสามค่ะ แล้วก็คิวต่อไปคุณพี่ค่ะ
หนึ่งถุงใช่ไหม
สลิมสาม สิบบาททุกอย่างนะคะหวานมันทำใหม่ๆเลยค่ะ
หวานมันหวานมัน
แป๊บนึงนะคะคุณพี่เพิ่งสั่งเดี๋ยวหนูลืม
นี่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 
ไม่งั้นหนูจะต้องรบกวนหาคุณพี่ใหม่ขอบคุณนะคะ
เจ๊ใฝ Channel วันนี้มาบุกร้านพี่ญาคนรุมนะครับร้านดังจากลพบุรีนะทุกคน
สิบบาททุกอย่างนะคะ
ของหวานของหวานสิบบาทสิบบาท
ใครอยู่แถวนี้ผ่านไปผ่านมาอย่าลืมแวะมาชิมขนมหวานสิบบาททุกอย่างค่ะ
นี่
ได้ค่ะใช่ลืมบอกไปเลยมัวแต่กิน
มีถ้วย
ห้าสิบบาทขอบคุณมากนะ
ใช่
มีค่ะคุณพี่แบบถ้วยพร้อมทานน้ำแข็งก็มีบริการนะคะ
พร้อมทาน
กำลังกำลังกำลังบอกเลยว่า
น้องตาให้ก็ส่งอีกรอบ
มีถ้วยถ้วยมีครับมีถ้วย
มีจ้ามีถ้วยก็มีอันนี้ของคุณพี่สลิมสาม
ใส่
สลิมสามแล้วแล้วช่องด้วย
ทั้งหมดเป็นหก
แล้วช่องหกเอ้ยแล้วช่องสาม
แล้วช่องหกก็เก็บสิหนู
สาม
<laughs> มาแล้วหนึ่งฮา
ห้ากล่องแล้วก็ทานนี่ จ้ะใส่ถ้วยหมดเลยไหมคะ
ไม่ไม่ไม่อันนี้ใส่ถ้วย
เอาถ้วยอย่างเดียว
สองสลิมสองถุง
กล่องละถ้าใส่ไข่ด้วยโอเคอันนี้กลับบ้านเนาะ
ลองบอกแจกฟรีห้าคนตีแถวจะยาวกว่านี้อีก
หนูว่าคุณ
ได้
หนูว่าคุณพี่ไม่ได้เดินกินหรอกเดี๋ยวกินตรงนี้ละหมดแล้ว
โปรโมชั่น
ยกหรือว่าแยก
นะ
เอากระดูกออก
พอดีรอพอดี
ยกไปเลย
โอเคยกหม้อไปเลยนะแม่เนาะได้จ้ะพี่ช่วยยกหม้อหน่อยแม่จะเหมา
มีออก อ๋อได้เดี๋ยวหนูว่านไอ้ถังออกซิเจนมาให้เลย
ของพี่เอาอะไรคะเอา
ได้ค่ะคุณพี่ตักได้เลยนะ
สามโอเค
ชอบหวานมากหวานน้อยนะคะเติมได้เลย
สวัสดีครับ
สามอะไรพี่สามกระติกสามถ้วย โอเค
โอ้ไม่ได้มา อามถึงคิวไหนละ
ฮะนี่ของพี่คน
ของคุณพี่เป็น
แล้วช่องสาม
เขาไม่มาขายตัวละสิบบาท
คนยังไปไม่ถึงไหนเลยแล้ว
ยังไม่ถึงไหนเลย
อุ้ยพี่ให้ห่างๆหนูมั่งเหอะฮะ ทะเลาะกันทุกวัน
ห้ากล่องหนึ่งค่ะ ได้เลย
เดี๋ยวจัดให้คุณพี่ก่อนเพราะอ่านไม่ทันแล้วคุณพี่เป็นสลิมสองแล้วก็
สลิมอีกหนึ่งแล้วก็เอาอันนี้หนึ่งแล้วก็อันนี้สอง
เอากระบวยไปไหนอ่ะ
หืม
มันจมเหรอ
จมปะ นั่นไง
เอาลงไปเล่นน้ำเฉย
อืม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวใส่นี่ เอาส้มสลิม ถ้าจะ
ตรงนู้นขายอะไร
สิบบาทรอสักครู่นะคะลูกค้า แม่ค้าอยากขายทุกคนเลย หวานมันใหม่ๆเลยค่ะ ยิงตรงมาจากลพบุรีเลย
นี่
มีร้านเดียวใช้ลิงเก็บมะพร้าว
ใช่ค่ะใช้ลิงเก็บมะพร้าว
นะ มีร้านเนี่ย
ไม่เท่ามะพร้าวไม่เท่าไหร่ไม่ใช่มะพร้าวบ้านเรานะมะพร้าวข้างบ้าน เป็นไง
เรียบร้อย
หนูงั้นหนูจะมาได้ไงอะสิบบาทอะพี่
เออ
ใช่ไหมก็ต้องอาศัยข้างบนข้างบ้านบ้าง
แล้วช่องสอง
แล้วก็สองเนี่ยของพี่เขาหมดเลย
กินหนึ่งแล้วก็สลิมหนึ่ง
อันนี้เพิ่มอีกใช่ไหมคะ
เพิ่มอีกอันเดียวถุงเดียวนะ
ตอนนี้เป็นสลิมสามปลากิมหนึ่ง
อันไหน อ่ะ เออเอาสลิมหนึ่งแล้วก็ปลากิมหนึ่งแล้วก็แล้วช่องสองเออโอ
โอเคโอเค
อ๋อ
เคไม่เป็นไร
อาจารย์จ้ะเดี๋ยวคิวต่อไปเลย
ครับได้ได้ได้
ของคุณพี่เป็น จ้ะ
ปลากิมปลากิมสอง
จ้ะ
แล้วก็ลอดช่องใส่
อืม
โอเคค่ะ ทำเองนะคะคุณพี่จ๋า
ทำเองปลากิม
นี่ นัวๆแบบนี้เลย หวานมากหวานน้อยสั่งหนูได้เลยหรือจะเอาแบบไม่หวานเลยก็มีนะคะ ของคุณพี่สลิมสองประกิม สองแล้วก็ลอดช่องใส่ถุงกลับบ้านหนึ่งแล้วก็ทานนี่หนึ่ง
ลอดช่องหนึ่ง ใส่ถ้วยหนึ่งครับ
อ๋อถ้ารวมกันแบบนี้ก็สิบบาทใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะคุณพี่
อ๋อเขาเขาปลากิมเขาเขาต้องกินอย่างนี้
อ๋อ ปลากิมใช่ไหมครับ
ใช่เขาต้องกินอย่างนี้แล้วแต่บางคนเขาไม่ชอบหวานเขาเอาเค็มอย่างเดียว
อ๋อ อ๋อครับมีหวานกับเค็ม
เพราะว่าเราชอบอีกหนึ่ง
ไม่สี่ถุง
นี่ห้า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 
อ่าใช่ใช่ของ
ขอบคุณนะครับ
ครับ
อันนี้เราช่องใส่ถุงกลับบ้านหนึ่ง
มันมีเป็นเขากินอันนี้หวานอันนี้เค็ม
อ๋อ
กัน
แตงไทยมายังไม่ได้ปอก
งั้นเดี๋ยววนมาอีกรอบ
เอาได้ค่ะแตงไทยแบบเยอะปูมากคุณพี่เติมน้ำ
<laughs> เอฟซีตัวจริงเอฟซี ตัวจริง
เติมให้เลย
เติมน้ำแข็ง
เยอะไหมคะน้ำแข็ง พอไหม หยอกค่ะพี่จ๋าหยอก
โอ้
ว่าจะเปลี่ยนปลาก็อยู่เรื่อยเล้ย
เออจ่ายเพิ่มก็ได
<laughs>
หยิบปลาตัวใหญ่จ่ายเงินตัวเล็ก
ใช่ไหมก็มะพร้าวข้างบ้านหนูยังสอย นับภาษาอะไรกับปลา
อืม
ของคุณพี่เป็นหกถูกปะ หกช้อน หกช้อนได้
หกช้อนหกก็ได้
หกพี่
ขอบคุณนะครับ
หนูก็ยิงเบอร์เบอร์อยู่เดี๋ยวทอนจริงเลยทอนยี่สิบมันงกแย่เลย เป็นสอง
ลอดช่องสอง
สิบบาททุกอย่างเลยค่ะ สลิมสอง สี่ คือปลากิมค่ะปลากิมแต่ว่าเป็นตัวมันนะคะ
น่ากินนะครับทุกคนลอดช่อง ทำเองหมดเลย
ปลากิมเอามันเยอะ
ไอ้นี่มันเป็นสลิมบอกว่า
นะ สิบบาททุกถุง
ปลา ปลากิมปลากิมครับ ลอดช่องก็มี
รอสักครู่นะคะแม่ค้าอยากขายก็ทานที่นี่ก็มีนะจ๊ะพี่จ๋า
พุ่งไปหัวพี่อยู่ ใช่ไหม
<laughs>
อย่างอ่ะ
ไม่ราดน้ำเท่าไหร่ไม่ราดน้ำกันโอเค
มงคล อยากให้ถึงมือเปียกนะ
พูดเลยผมพี่พุ่งใส่หัวเจ๊ไปแล้ว
เดี๋ยวเรื่องเดี๋ยวเรื่องยาวเลย อันนี้สลิมสอง
เราช่องสอง
นิดเดียว
ของพี่ผู้หญิง
ใช่
โอเคหนูใส่เลย
เอาเอาเอาใส่เอาน้ำไป
คิวต่อไปคุณพี่ค่ะ สองสลิมสอง
อันนั้นสี่แล้วก็ใส่ถ้วยหนึ่ง
แล้ว
สวัสดีค่ะได้หลังรับอะไรดีคะ
เราช่องสี่
เดี๋ยว ใส่ถ้วยให้คุณพี่ก่อนเลย
จ้ะ
เพราะว่าอากาศมันร้อนคุณพี่รอนานแล้วด้วยไง
ได้ค่ะ ถ้วยหนึ่งนะคะ
คุณพี่เติมน้ำแข็งได้เต็มที่เลยนะคะ
ได้ค่ะ
หรือถ้าไม่พอหลังร้านหนูมีอีกหนึ่งกระสอบ
ข้าวราดหนึ่งถ้วยนะคะใส่ไข่ไหมคะ
ทานก่อนเลยค่ะเติมน้ำแข็งได้เลย
ขอบคุณนะครับ
ไม่เอาไข่นะคะ
เราช่องสี่
ได้ค่ะ
ได้ค่ะ เดี๋ยวหนูเติมไอ้น้ำปลาไปให้นิดนึง ลูกค้าเดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่นะ
อะไรนะเอาค่ะเอาค่ะพี่เดี๋ยวพี่ก่อนพี่จะกลับอะค่ะพี่ค่อยนี่
สองสองหนึ่ง
สองสองหนึ่งโอเค
ได้ได้หมดพี่หนูไป
จำไว้ได้อย่างดีพอลูกค้ามาปลากิมสอง
<laughs>
เอาอย่างละถุงเลย เอาหมดเลยเหรอคะ
ไม่ไม่หมายถึงว่าเอาอย่างละ
โอ้
โอ้
คุณหนูก็หลงดีใจลูกคุณพี่เหมาหมดเลย
เอาแล้ว
เหมาทั้งร้าน มาปุ๊บกลับปั๊บเลยอ่ะ
เอาแล้วช่องใส่ใส่ถ้วย
ได้ค่ะ อันนี้ของคุณพี่สลิมสองใช่ปะ
ช่องสี่ใส่ถ้วยหนึ่งเป็นเจ็ด
แล้วช่องสี่มีปลากิมได้ไหม
ไม่มี
คุณพี่มีปลากิมได้ไหมคะปลากิมหนึ่งเนาะ
เอาไปกินหนึ่ง
เค็มเยอะน่ะทำไมจะไม่มีเมื่อกี้ยังบอกว่าจะใส่น้ำปลาให้คุณพี่อยู่เลยมงคล
แตงไทยยังไม่ปอกเลยใช่ไหม <laughs> แตงไทยยังไม่ลงเลย
มาปอกหลังร้านให้หนูหน่อย หนูมีแตงไทยมาค่ะแต่หนูยังไม่ได้ปอก ใครว่างปอกให้หนูได้บ้างเอ่ย อันนี้จ้ะของคุณพี่ครบแล้วนะ ต่อไปของคุณพี่ค่ะ
อย่างละอันอย่างละถุง
แล้วถุงอย่างละชุดอย่างละหนึ่ง แล้วก็ แตงไทยด้วยไหมคะ แตงไทยไม่
เดี๋ยวไม่ปอก
รู้แก้วอีกแล้วอย่างนี้ก็ไม่สนุกอะสิ นั่นนะ อย่างละหนึ่ง
อันนี้เอาไข่ไหมคะ
ไม่ใช่เราเป็นคนไทยแล้วอ๋อเราไปทำพาสปอร์ตมาแล้วเราเป็นคนไทย แต่เวลาหนูตกใจหนูก็จะออกสำเนียงบ้านเกิดนิดนึงอะพี่ อ่ะ
แปดสิบบาท
ของคุณพี่เท่าไหร่คะ
อันนี้เจ็ดถุงแล้วก็ใส่ถ้วย
ของแม่รับอะไรดีคะ
เป็นแปดสิบบาท
อืม
ขอลดท้องให้คุณพี่หนึ่งนะ ของพี่ครบแล้ว ของคุณพี่เสื้อ
อย่างละหนึ่ง
โอเค
แล้วก็ต่อด้วยอะไรอีกคะ
ขอบคุณนะคะ ได้แล้วจ้า
ต่อไปเป็นกับข้าวหรอ
แล้วช่องสองประกิมสอง
ร้อยหนึ่งค่ะแม่จ้ะครึ่งขาร้อยหนึ่งเต็มขา
คุณพี่
ครับผม
รับขนมหวานสักถ้วยไหมคะ
รับครับ
จะได้ชื่นใจ
ใช่ ของผมชื่อบวยเลยครับผมชื่อบวยครับผม
สิบบาททุกอย่าง บางคนบอกว่าสิบบาทจริงเหรอ
ต้องชิม ว่าจะตามไปที่อุดหนุนที่นู่นเลยดีนะที่แม่ค้ามานี่ก่อน
ดีนะหนูชิงมาก่อนใช่ไหม
อ่าใช่
อ๋อไม่เป็นไรวันหลังพี่ไปที่นู่น
สาม
ใช่
เดี๋ยวหนูให้ชิมฟรีให้กินฟรี
ได้ ได้ได้ครับได้
แต่วันนี้หนูมาที่นี่พี่ซื้อหนูถุงละร้อย
<laughs> ได้เลย
ได้ใช่ไหมอืมน่ารัก
ได้
พูดเดียวนะคะแม่ สองกล่องค่ะพี่เสื้อเหลืองของแม่เอาอะไรคะ
จ้ะ
ใช่ สิบบาททั้งร้านครับวันนี้
ปากีกับกะเพราร้อยหนึ่งค่ะ แล้วก็ต่อด้วยหนึ่งถ้วยลูก
ครับ
เนี่ยหนูมาดูดีๆนะจะไปใส่สลิมให้เขาก็ล่ะ
สองกล่องกับหนึ่งถ้วยลูก
บันเทิงเลยนะลูก ลูกค้ารอหน่อยนะคะ
น่ากินสุดๆเลยมีใบเตยแล้วก็
อย่างละสองถุงนี่คือสามอย่างเลยหรือว่าสองอย่าง
ชมพู ปักจิม
สามอย่างเนาะ
ลอดช่อง
ให้คุณนะจ๊ะลูกค้า ลูกค้าตักถุงใช่ไหมขอโทษด้วยนะคะ
เราช่องสอง
เอาทำไมไม่ฟังล่ะลูกค้าสั่งอ่ะมงคล รถห้องสองลูก มงคลเปิดประตูให้เปียกหน่อย ใช่ไหมลูก อุ้ยหนู พี่พี่ไม่กินเด็กลูก กลัวเหมือนกลัวเหมือนแบบว่าพี่ พี่จะกินตับเด็กอ่ะใช่ไหมไม่กินค่ะ กลางวันพี่ไม่กินพี่กินกลางคืนลูก
กินสองคน
อุ้ยรู้จริงอีกแล้วคุณพี่ อันนี้ยกผลประโยชน์ให้คุณพี่ไปเลยสองแล้วก็อย่างละสอง
อย่างละสอง
อย่างละสองทุกอย่างปะ
ค่ะเดี๋ยวสักครู่เดียวนะคะ
อันเนี้ย
สอง
สองทุกอย่าง แหละคุณพี่คนสวย เห็นแถม
ครับ
แถมพิเศษเลย พิเศษสุดๆให้ตัวเล็กนะลูกนะ พี่ใจดีลูกพี่ไม่กัดค่ะ
ขอบคุณ เราช่องสอง
แมน
ของพี่เอาอะไรคะ สามถ้วยนะคะมาด้วยกันใช่ไหมคะ
ด้านนี้
คิวแน่นๆทุกคน
เนาะต้องหาลูกค้าอยากได้แตงไทยด้วย
ผมต้องมาฝั่งนี้แม่ต่อไหมครับ
มีกะทิแตงไทยก็มีนะคะลูกค้า
อ๋อ
อุ้ยคุณพี่ เจอคู่แฝด
ทำไมอ่ะอ๋อ
อ๋อ
งั้นต้องเยอะๆงั้นต้องใส่ทั่วเต็มถ้วยเต็มเลย
นั่นเยอะใช่เยอะเยอะเยอะ ได้เลยได้จัดเต็มเลยครับแม่ทั้งนั้นนะ
แล้วคู่แฝดบอกเขาบอกว่าเป็นพี่น้องกันใช
เป็นพี่น้องกัน
อ๋อ
่
ทานตามกันมา
เจอแล้วเจอแล้วเจอ
ใช
เลย
แล้วขออนุญาตหน่อย
่
ขอเสร็จก่อนนะคะ เดี๋ยวเราเราเข้าแป๊บ
คู่แฝดสวยเหมือนกันเลยใช่สวยเหมือนกันด้วยครับ
เหมือนกันเลย ข้างเดียวกันด้วย
ใช่
ไฝจริงหรือไฝปลอมคะ ไฝจริง
จริง
เหมือนนี่ของหนู
จริงหรือปลอมปลอม
ลองสะกิดค่ะ
<laughs> ของแท้ของแท้
เอาคุณนะคะ
จริงเอาเอาโซลิงถ้วยหนึ่ง
จ้ะ จะริมหนึ่งถ้วย
นี่
หยิบได้เลยนะคะ
เท่าไหร่เท่าไหร่
ถ้วยละสิบบาทจ้าคุณพี่
สิบบาทสิบบาท
บาทเองเหรอ
สิบบาทเองชิมตรงนี้เลยได้เลยนะคะบอกกล้องคุณพี่เขาหน่อยรสชาติเป็นยังไง
ใช่สิบบาทเองครับ แม่ก่อนเลยแม่ ก่อนเลยครับผม ใช่แม่ชิมหน้าร้านเลยครับ
รีวิวให้หนูหน่อยจ้าคุณพี่จ๋า นี่น้ำแข็ง
เติมน้ำแข็ง
เยอะหรือน้อยคะ เยอะหรือน้อย
เอาให้หวาน
เอาให้หวาน
อ่าเอาให้หวาน
งั้นไม่ต้องใส่เลยดีกว่า
ให้มันเย็น
ใส่เถอะแหม
<laughs> หยอกหยอกหยอก
ช้อนอยู่ด้านหน้านะคะ
อ่ะตังเดี๋ยวลืมเดี๋ยว
ชุดละเท่าไหร่
สิบบาทครับแม่
คุยลืม
ชุดละสิบ
ครับผมใช่
ชุดละเท่าไหร่
ชุดละสิบจ้ะพี่จ๋า
สิบบาทสิบบาท
โอ้ เอาเอาอันนี้เอาอันนี้ใส่ถุงใส่ถุง
ได้ค่ะนี่ยังไม่ได้ชิมเลยนะคะสั่งเพิ่มแล้ว
ใช่
สั่งเพิ่มแล้ว
จ้ะ
เอาใส่ถุง
สลิมใช่ปะ แป๊บนึงนะคะ
อืม
อร่อยไหมครับแม่
อร่อยอร่อย
อร่อย
เอาจริงๆ
อร่อยจริงจริง
จริง
เอาแบบไม่เมค
จริงจริง
จริง
ร้อยคะแนนให้เท่าไหร่
เต็มร้อยเลย
เต็มร้อยเลยเห็นไหม
ขอบคุณค่ะ
จริงจริงอร่อยจริง
ไหมสิบบาทก็หวานก็มันได้ใช่ไหมคุณพี่
ราคาย่อมเยาสิบบาทใช่ใช่ครับใช่
ๆอืมอร่อยจริงๆอ่ะ
แม่เอาไหมแม่ เอาครับ
คุณพี่รับอะไรเพิ่มไหม
เข้ามาสั่งได้เลยแม่
ก็นี่ไงก็เอาสลิม
อ๋อ
เดี๋ยวใช่ครับผมเดี๋ยว
ขาย ถุงละถุง
ขอถ่าย
ผม
อย่างละถุงละคะ
อืม
แก้ร้อนแก้ร้อน
เห็นไหมคุณแม่ต้องสั่งเพิ่มอ่ะชิม
คุณแม่ต้องสั่ง
ใช่ใช่ต้องชิมก่อนเป็นเงี้ยจริงๆไปซื้ออะไรนะ
หน้าร้านใช่ครับ
ปลื้มปริ่มมากคะแนนเต็มร้อยคุณแม่บอกว่า
ก็ ต้องชิมก่อน
ใช่
เมื่อกี้แอบเสียวใจนะกลัวคุณแม่บอกว่าลบสอง
ไม่อร่อยเลย
คุณแม่บอกเต็มร้อยปลื้มปริ่มเลย
<laughs> เต็ม เพิ่ม
อันนี้อะไรฮะ
จ๋าอันนี้คือปลากิมค่ะเป็นตัวขาวกับตัวแดง
ปลากิมไข่เต่า
ปลากิมแต่หนูไม่มีไข่เต่าวันนี้หนูมีแต่ปลากิมมา
ใช่
เรื่องจริงค่ะ หนู
เอา เอานี่ชุดหนึ่งแล้วช่องชุดหนึ่ง
น่ะเขาบอกไม่มีไข่เต่าไม่เอาเลยเอาแต่สลิมกับลอดช่องเลยทีนี้
เหรอ
อ่ะหนู
ได้ได้หมด
ของคุณพี่
เอาสองชุดดีกว่ามั้ง
อย่างละชุด อ่ะปลากิมกับ
อ๋อ
อร่อยจริง
อร่อยหวาน
เพราะว่าปกติ
อ๋อเป็นอย่างนี้เอาอย่างนี้ด้วย
ใช่
นะอ๋อพี่จะอ๋อ
ขอถ่ายรูปหน่อยนะคะ
ได้ค่ะยินดีค่ะ
อ๋อ
พี่จะอ๋อ
มาจากลพบุรี
ค่ะ
นี่
มาจากลพบุรี
มาจาก
มาจากลพบุรีค่ะ
จ้า
เอฟ ซี จากตตใช่ไหมครับเอ้ย
จ้า
เอฟ ซี จากตตนะครับเนี่ย
อันนี้สลิมหนึ่งแล้วก็ลอดช่องสอง
ค่ะแล้วก็ อันนี้
ขอบพระคุณมากนะคะคุณพี่ หนูมาจากลพบุรีเลยค่ะ
เอาสลิมสองแล้วกัน
กินแล้วเหรอ
นี่ใช่ไหม
อ่ะเปลี่ยนใจเอาสลิมสอง
ใช่
จ้ะ
คุณพี่เปลี่ยนเป็น
สลิมสอง
สลิมสอง
ล็อกช่องสอง
ลอดช่องสองค่ะ
แล้วก็อันนี้หนึ่ง
อันนี้ค่ะ
ผมใส่ถ้วยนะเอาปลากิม
ปากิมปากิมคุณพี่
ใส่ถ้วยปลากิมหนึ่งครับผม
ใส่ถ้วย แป๊บนึงนะ
จ้ะ
คุณพี่อยู่ที่ไหนคะเนี่ย
อยู่ลาดกระบังครับ
อยู่ลาดกระบังใกล้ๆเลย ใกล้ๆกันเลย
<laughs> ใกล้ๆใช่ใช่
ก็ แค่เกือบเกือบสองร้อยโล
ไปแป๊บเดียวครับ
ไปแป๊บเดียว
ใช่
ไปแป๊บเดียวแต่นานกลับใช่ไหม
<laughs> ใช่ครับ
อันหนูอันนี้เพิ่ม
ปลากิมสอง
ไม่ไม่ของป้าคนละ
อ่าไม่ของ
พี่จ๋า คุณพี่เป็นถ้วยเป็นปลากิมใช่ไหมหรือ
ใช่ครับถ้วยไปกิมครับ
หวานมากหวานน้อยคะ
เอากลางๆครับ
เอากลางๆรวมกันได้
รวมๆกันได้ครับ ครับ
ถ้าไม่รวมไม่ได้แน่
จ้ะ
เอาแบบพิเศษเลยเพราะว่าคุณพี่เขามาถ่ายให้เรา
ครับ ใช่ครับผม
ใส่กันไปเลย
ต้องมาเน้นๆจ้ะ
นี่แถม เป็นไงครับพี่
ขอบคุณครับ <laughs> นี่น่าทานมากครับผม
นี่ ชิมเลยค่ะคุณพี่จ๋า
อันนี้ใส่ถ้วยหนึ่ง
มามาครับเดี๋ยวเราไปชิมกันเดี๋ยวเราต้องไปใส่น้ำแข็งกันนะทุกคน
ใส่ถ้วยหนึ่ง
อาใส่ถ้วยหนึ่ง
ใส่น้ำแข็งตักเองได้ครับ
ปลากิมเหรอ
เอาเยอะเอามากนี่
ก็ของพี่สองกิมสองสลิมหนึ่งก็ช่อง
ใส่น้ำแข็งเหรอ
ฮะ
ใส่น้ำแข็งเหรออันนี้ไม่ต้องใส่น้ำแข็งนะพี่ใช่
ใช่ไหม เดี๋ยวให้มันเย็นๆนิดนึง
หรือ อ๋อแต่พี่อยากกินแบบไม่เหมือนคนอื่นหนูเข้าใจ
นิดเดียว ใช่ครับไม่เหมือนคนอื่น
งั้นพี่ต้องเติมเยอะๆจ้ะ
นี่
กิมสองสลิมหนึ่ง
กินให้เย็นๆครั้บ
มาแล วขนมหวานอร่อยอร่อย
นี่
สวัสดีค่ะ
ด้านนี้คุณพี่
คุณแม่คุณแม่มาชิมแม่
กิมสองสลิม
ใช่วันนั้นวันนั้นที่เขามาเสนอคุณแม่ก็ได้ชิมอยู่
ครับอ๋อครับผมมามา
เออเดี๋ยวคุณแม่จะอุดหนุนอะไรดีเห็นเห็นบอกมีสลิมอะไร
เดี๋ยว
มีค่ะวันนี้หนูมีสลิมด้วยจริงๆหนูมีแตงไทยด้วยนะ
นี่ คุณแม่มาอุดหนุนเลย ร้านยานวดนะครับ
แต่ยังไม่เสร็จ
ใครอยากกินแตงไทยมั้งเอ่ยกับพี่แตงไทย มามาช่วยหนูบอกเลยหลังร้าน
มาปอก <laughs>
อ๋อไม่ว่างนะ
เอาครับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนทุกคนแล้วเจอกันใหม่ครับอย่าลืมแวะมาอุดหนุนครับผมกับร้านเจ๊ใฝชาแนลนะครับผม
อุตส่าห์แวะอ่างทองเลยนะเนี่ย
มาขายร้านพี่ญาคนรุมนะครับทุกคนทุกวันเสาร์อาทิตย์นะครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ